ต้องหนีกว่า ไอ้กว่า
สวัสดีครับผมบ่าวมุกดาหารชายแดนโขงนำวันนี้มาเตรียมงาน ศพ
ทางเลย
พี่เขยนะครับ
ทางวะ
พี่น้องมาสอยงาน
เน่นบวชหาไฟทุกคน สามสี่คน คนนั่งคนเล็กนี่ก็เลยนั่งขึ้น สามเป็นดอกของเล่นรับประกันเลย นั่งบวชนั่งหาไฟ ตอนนี้หนาไฟก็ได้ขึ้นมานั่งเพิ่ม เบิดแล้ว
หน้าไฟใส่อันหนาอยู่
ใส่
แต่ข้างหลังอยู่
บอนั่งลูก
ธรรมดาก็ได้ครับ
บ่ได้
บ่ได้ใส่นั่งขาธรรมดา
นั่งเป็นธรรมดาครับที่พระเทศนา
นี่นะเนียนกับบวชหน้าไฟที่นั่งลง
ครับ พระจะลง
ผมยังโมโหว่าเขาจานเท่าไหร่เพราะว่าผมว่าคนเรื่องภาพ
ครับ
เดี๋ยวผมจะย้ายออกมาเขาก็จับ
เออเดี๋ยวจะเอาออกอะไรครับ พระมา
ผู้เฒ่าเพิ่นมา
เอาออกอะไร
ได้
แต่ไม่ก็ได้ครับ
จับเป็นกระทุน ที่นี่กระทุน กระทุน โอ้โหรอดนี่
อยู่บ้านที่อยู่ นี่เหงาเลย
ปูไปคนนั่ง ผู้น้องหลาย
บรรยากาศยามเช้าเตรียมงาน ฌาปนกิจวันนี้ของ พี่เขย นายเทียนคำปัน ตอนนี้ก็ อยู่วัด นิรมิตนะครับวัดนิรมิตนะ
โต๊ะนี่ลงใช้ว่าโต๊ะไอ้ประธานบ้านไหน
โอ้ยตัวท่านนะช่องนั้น
นี่แหละ
ช่องนั้น
ใช้ระบาด
ผมเอาไปเลยเนาะ
ตอนหลังเรา
เอาที่ครับ ตัวประธานมันตั้ง ตรงนี้นะครับต้อง
ไปพันเดียวพอบ่เอาอีกอยู่บ่
พ่อครับพ่อ อันสองสองหลบมาจากไหน
เก้าอี้เขาต้องย้ายมาครับครับ
แม่น
เก้าอี้
ก็อยู่ไม่ได้
เพราะว่าอยู่ในโกดังแล้วว่า
คาดว่าคือสิมีอยู่หลัก200ขึ้นคน
โอ้ยบ่ว่าพี่น้องหลายปานนี้
บ่ฮอดดอก
<laughs> มันมีสองงานได้พร้อมกัน
ฮอดดูครับ
คนสิไปทางพุ่นนำ
แต่ว่าพี่น้องเขามันหลายเลย
พี่น้องมันหลายมัน
แม่น
เห็นบ่เมื่อคืนนี่
ตระกูลใหญ่เลยตระกูล
แค่สวดอันอภิธรรมซื่อๆยังเต็ม
เมื่อคืนจนบ่มีที่อยู่เห็น
จนบ่มีหม่อง
คนหลาย
จนบ่มีหม้องสินั่ง
เอามาโลดเอามาโลด
เอาจังซี่ครับไปเอาไหนดีกว่า
คนญาติหลายเยอะ
ถ้ามีเอามาเลย
คนญาติเยอะ
ตระกูลใหญ่เลยตระกูลทำบันเนาะ
ต้องเอามาลงตอนนี้มัน
อันนี้อัน
หลายย้อนเพิ่นปั่นคำนี่แหล้วคือก็เลยหลาย
แล้วเดี๋ยวไปเอาโต๊ะประธานนะมาก่อน
ผมบ่แข็งหรอก
เอาไป โทนอยู่ในหันเดี๋ยวผมไปเอา
ยกรถเด้อเก็บหลังเด้อไอ้ง่ายเลย
<laughs>
ทางเนี้ย เป็นยังไม่
เลยเดี๋ยวเดินไป บริเวณวัดนิรมิต ตาดแคน ก่อนสิค้นโต๊ะค้นเก้าอี้นะครับตอนนี้พระเพิ่นฉันข้าวอยู่นะครับ มาเลาะเบิ่งบรรยากาศ รอบวัดซะก่อน โอ้เพิ่นฉันข้าวแล้วก่อนแลกเลย <laughs> โอ้เพิ่นปล่อยปลามีตัวใหญ่ โอ้ปลาหลายอีหลีพี่น้อง ปลาเยอะเลย ปลาปลาอิหยังล่ะปลาดุกบ่เนี่ย สวายหรือปลาดุก สวายสวาย ทั้งดุกทั้งหวาย เออสองอย่าง โอ้หลายอีหลีพี่น้อง วัด นิรมิตเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากมา นั่งพักผ่อนหย่อนใจ มาเบิ่งปลาปล่อย เอาหัวอาหารเกลือเนาะ กินเก่งเด้อปลาเนี่ย หัวอาหารเท่าใดก็คือสิบ่พอ ท้องมันใหญ่ เบิ่งใกล้ๆพี่น้องตัว ทั้งปลาดุกทั้งปลาสวาย มันก็สิไปนำได้แบบยามฝนนี่มานี่เนาะ
เดี๋ยวตกนะเดี๋ยวตกนะตกปลากินนั่นน่ะ
หาฝนมานี่ไปนำฝนเบิดเนี่ยไปนำน้ำเบิดเนี่ย สบาย